วันนี้ป้าทุนดีเสนอเรื่องกล้วยๆนะคะ หน้านี้ป้าก็ไม่รู้ว่ากล้วยถูกหรือแพงนะ แต่ป้าซื้อมาที่ต่างจังหวัดอะแค่หวีละ15 บาท แต่ข้อสังเกตคือเขายังไม่ทันลบเหลี่ยมเลยค่ะ ถามแม่ค้าบอกว่าเขาหนีนกหนีกระรอกอะค่ะ เลยรีบตัดก่อนนะคะ ป้ามาต้มแล้วก็ทานกับกาแฟตอนเช้าอ่ะ มันอร่อยอร่อยจริงๆเลยค่ะ เป็นผลไม้ที่อยู่ใกล้ตัว มีประโยชน์ ประหยัดหาง่าย มันดีไปซะทุกอย่างเลยอ่ะ ลองนะคะป้าทานแค่ลูกเดียวละค่ะ กับกาแฟหนึ่งถ้วย แล้วก็ขนมหรือว่าอาหารอื่นๆน่ะที่คำนวณแล้วน้ำตาลไม่สูงเกินไป ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ